เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ หลังจากที่ งาน แต่งตั้งนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระมหาอิสระนะครับ หรือพระมหาแทนนะครับ ก็มี แจกวัตถุมงคลนะครับ นี่หลังพิธีนะครับ ก็มีการ ต่อรองซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวัตถุมงคล เขาเรียกว่าเทวดาน้อยนะครับ
ลืมไปเลยพี่วันดีมีตังค์อยู่นี่หว่า
ก็ถือว่า ราคาสะพัดนะครับวันนี้
ไปหวานเอาตังค์มานี่
นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ วัตถุมงคลแจกของพระมหาอิสระนะครับ หรือพระมหาแทน วัดดาวดึงษารามนะครับ แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่หลังเสร็จพิธีนะครับ พระอาจารย์ มหาอิสระนะครับ หรือพระ มหาแทนนะครับ ที่ คนลูกศิษย์ลูกหารู้จักนะครับ ก็ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึก สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่วัดดาวดึงส์นะครับ มางาน แต่งตั้ง รองเจ้าวาดนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ทรงมีบัญชาแต่งตั้งพระมหาอิสระนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดาวดึงส์นะครับ ผมก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ หลังพิธีก็จะมีแจกพระด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ สำหรับวัดดาวดึงษารามนะครับ ก็อยู่เชิงสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ หรือว่าสะพานพระราม8นะครับ สร้างขึ้นสมัยรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นะครับ โดยดำริ ของเจ้าจอมแว่นหรือคุณเสือ ที่ได้สร้างวัดไว้กลางสวนตำบลบางยี่ขันธนบุรี เดิมชื่อว่า วัดครัวอินนะครับ ต่อมารัชกาลที่ 3 ได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดดาวดึงษารามนะครับ อัน หมายความว่า วัดเป็นที่สถิตของพระอินทร์ สำหรับพระมหาอิสระนะครับ ท่านก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์หนุ่มนะครับ ประเรียนธรรม6ประโยค ท่านก็เป็นลูกศิษย์พระครูปืนวัดราชโดนะครับ จังหวัด พระนครศรีอยุธยา ผู้สืบสายวิชาหลวงพ่อกลั่นแห่งสำนักวัด พระญาตินะครับ สำหรับประวัติพระมหาอิสระนะครับ พระมหาอิสระ หรือที่ลูกศิษย์ลูกหาคนใกล้ชิดจะเรียกขานท่านว่ามหาแทนนะครับ ท่านเกิดในตระกูลราเมศฤทธิกรนะครับ เกิดวันอังคารที่ 24 มกราคม พศ 2538 นะครับ แรม 9 ค่ำเดือนยี่ปีจอ ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ในวัยเยาว์ท่านเป็นเด็กที่นอบน้อมถ่อมตนนะครับ ใฝ่เรียนรู้ฉลาดเฉลียวนะครับ และมีความจำดี จึงมักเป็นที่รักและเมตตาของครูบาอาจารย์และผู้ใหญ่ที่ได้พบเห็นนะครับ เมื่อคราวเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีพศ 2550 นะครับ อายุในตอนนั้นก็ได้ 12 ปีนะครับ ท่านก็ได้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดหนองโพตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ โดยมี พระมุนีนายกเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อจบโครงการแล้วพระมหาสิริสวัสดิ์ปท9ประโยคนะครับเจ้าวาดวัดหนองโพจังหวัดนครนายกได้เห็นแววของสามเณรอิสระ ที่มีความสนใจในพระปริยัติธรรมนะครับ จึงได้ชักชวนให้เรียน พระปริยัติธรรมบาลีต่อนะครับด้วยความใฝ่รู้และมีข้อสงสัยทางธรรมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ทำให้สามเณรอิสระในตอนนั้นนะครับจึงตอบรับทันที จากนั้นพระมหา สิริสวัสดิ์จึงได้พาสามเณรมาฝากเรียนที่สำนักเรียนวัดดาวดึงส์บางยี่ขันนะครับ พระมหาอิสระ มาอยู่วัดดาวดึงษารามในตอนนั้นนะครับพรรษาแรกนะครับก็สอบไล่บาลีประโยค 1 ประโยค 2 ได้ในปีต่อมาหลังจากนั้นได้สอบบาลีสนามหลวง ได้ประเรียนธรรม 3 4 5 ประโยคนะครับอย่างต่อเนื่องติดต่อกันทุกปี ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรนะครับ เมื่ออายุครบ 21 ปีนะครับพระมหาอิสระก็ได้เข้าอุปสมบทณพระอุโบสถวัดดาวดึงษารามกรุงเทพมหานครในวันที่ 15 มิถุนายน 2559
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์สนิทนะครับ
ต ติยัมปิมะยัง
วัดไตรมิตร
ภันเตวิสุงวิสุง
เป็นพระอุปัชฌาย์ พระสุรชัยโสพลนะครับ เจ้าวาดวัดดาวดึงษารามเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับ และก็พระมหาสิริสวัสดิ์ เจ้าวาดวัดหนองโพจังหวัดนครนายกเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับ และก็ พระศรีศาสนบัณฑิตเป็นพระศีลาจารย์ได้รับฉายาว่า ญาณิ สัตโรนะครับ แปลว่าผู้เป็นใหญ่เพราะความรู้นะครับ นี่ก็คือประวัติย่อๆนะครับของพระมหาอิสระนะครับ หรือว่าพระอาจารย์แทนนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหารู้จักวัดดาวดึงษารามนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะเลยทีเดียว มาร่วม มุทิตาจิตนะครับ แสดงความยินดี ที่ท่านได้รับตาตั้ง อย่างเป็นทางการนะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสและก็เป็นเลขานะครับ ของวัดดาวดึงษาราม หลังเสร็จพิธีนะครับ พระมหาแทนนะครับ ก็จะแจกวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มา ร่วมแสดงความยินดีวันนี้นะครับ
คุณพระคุณธรรมอาจารย์ และขอรัตนาได้ถวายชุดไทยธรรม แด่พระเดชพระคุณพระสิริชัยโสพลตามลำดับครับ เรียนเชิญท่านประธานท่านพลตรีสุรินทร์ ท่านประธาน เป็นเลขา กองกรมทหารราบที่ 11ท่านผู้ในการ เลขาธิการประธานท่านผู้ได้ถ่ายรูป
สาธุนายมนะ
หลังเสร็จพิธีนะครับ พระอาจารย์มหาแทนนะครับ ก็ แจกวัตถุมงคลนะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหา เป็น เทวดาน้อยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ก็ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
ใน ช่วงนี้นะครับผม ก็ขอเรียนเชิญนะครับผมศิษยานุศิษย์นะครับของพระอาจารย์ ได้เข้ากราบถวายมุทิตาสักการะ ในวันนี้ครับผมนำมาซึ่งความปลื้มปิติ ความยินดีเมตตา ให้โอวาทธรรม ว่าในการผู้ช่วยเจ้าวาดนั้น นะครับผมได้รับเอาซึ่งภาระธุระ ของพระพุทธศาสนา มากมายหลากหลายด้านด้วยกัน นะครับผม พระเดชพระคุณท่านนั้นได้มอบหมายธุระให้แล้วในฐานะเรานั้นที่เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์มหาแทนก็ต้องช่วย พระอาจารย์ด้วยนะครับผมเรียนเชิญเลยครับนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องแย่งกัน นะครับไม่ต้องแย่งกันค่อยๆเข้าทีละท่าน นะครับขออนุญาตนะครับผมเข้าสักหนึ่งแถว ออกทางหนึ่งแถวดีไหมครับนะครับ ขออนุญาตนะครับผมนะครับไม่นานจะ รถเดินทางวันเวย์เดี๋ยวจะไม่มีที่ยูเทิร์นขออนุญาตนะครับพี่ๆน้องๆครับญาณิสโลเหมือนกันหมด นะครับผมเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนายิ่งนักนะครับผมในวันนี้ พระอาจารย์นั้น ท่านนั้น ได้รับความเมตตา จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดาวดึงษาราม นะครับมีภาระงานมีธุระ ทางพระพุทธศาสนานั้นอยู่อย่างมากมายมหาศาล ในฐานะที่อยู่ฝ่ายสาธารณูปการนะครับผมเรานั้นในฐานะ นะครับขออนุญาตนะครับผมเพื่อความสะดวก นะครับ เพื่อความสะดวก นะครับผมขออนุญาตนะครับผมให้เข้าทางขวาออกทางซ้าย นะครับขอบคุณมากครับ นะครับ ถวายพวงมาลัยพระอาจารย์ แล้วก็ออกได้เลยครับ นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับเป็น ภาพอันสวยงามนะครับในฐานะที่เรานั้น เป็นศิษย์ของพระอาจารย์ได้ช่วยๆกัน ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในวันนี้ครับทุกคน ออกเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับพระอาจารย์มีเวลาทั้งวัน นะครับผมไม่ต้องรีบ นะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับขออนุญาตนะครับผมน้องช่วยจัดแถวด้วยครับ
โอเค โยมกลับออกไปเลยนี่
เรียนเชิญเลยนะครับออกทางด้านหลังได้เลยนะครับ ออกทางด้านหลังได้เลยออกทางด้านข้างก็ได้ครับ เชิญเลยครับนะครับ ขออนุญาตนะครับแถวยางอนะครับ รับแล้วออกเลยนะครับ ในพระอุโบสถนะครับมี ที่จำกัด นะครับเรามีที่จำกัด นะครับขออนุญาตนะครับไม่ลุกนั่งนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะครับในตรงนี้นะครับทุกท่านนั้น
ใครรับแล้วรับรอบเดียวนะ
เข้ามา กราบพระอาจารย์นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านไม่ต้องรีบนะครับกราบด้วยความบริสุทธิ์ใจ กราบพระก็ได้ พระปัญญาคุณนะครับ พระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบพระประธานในพระอุโบสถนะครับ เชิญเลยครับขอบคุณมากครับโอ้โหงดงามมากครับเชิญเลยครับคุณแม่ครับเชิญเลยครับ ออกหลังโบสถ์นะครับขออนุญาตนะครับออกหลังวันนี้อย่าเพิ่งเบิ้ลนะครับผมองค์เดียวนะครับถือว่าเป็นบุญของเราบุญสัมพัทธ์บุญนำพา เรานั้นให้ได้มาเจอกันให้เราได้มารู้จักกันให้เรานั้นมาร่วมบุญซึ่งกันและกันครับมีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับด้านหลังมีอีกไหมครับเรียนเชิญนะครับศิษยานุศิษย์ที่อยู่ด้านในพระอุโบสถเรียนเชิญครับ นะครับพระอาจารย์ในวันนี้นอกจากมี วัตถุมงคลนะครับก็มีถุงผ้านะถุงย่างด้วยนะครับถ้าเข้าเซเว่นเนี่ยใช้ได้นะครับผมถ้าเข้าเซเว่นเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเป็นช่วยการลดโลกร้อนด้วย มีภาษาพ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็เอ๊ะทำไมมีหลายภาษาจังเลยนะครับมีภาษาไทย มีภาษาอังกฤษมีภาษาจีนนะครับมีภาษา
นี่นะขอบคุณมากนะ
อักขระเทวนาคีนอกจากนั้นก็มีเกาหลี ศิษย์ของพระอาจารย์ทุกๆท่านนะครับช่วยกันคิด ช่วยกันสร้างสิ่งที่สำคัญที่สุดครับช่วยกันทำนะครับผมเป็นภาระธุระในพระพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเจ้าคุณใหญ่นั้นได้มอบหมายภาระที่ยิ่งใหญ่ให้แก่พระอาจารย์แล้วเราในฐานะศิษย์ก็ช่วยกันครับผม ในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับท่านที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดีเมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์ได้ไม่รู้ใบเลขหรือเปล่า นะครับเรียนเชิญเจ้าที่นะครับผม ในปีนี้พระอาจารย์
นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ หลังจาก รับวัตถุมงคลแจกจาก พระมหาแทนแล้วนะครับ ด้านนอกก็จะมีบรรดาเซียนนะครับมารับซื้อ มารับเช่านะครับ ราคาก็ แรงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวัตถุมงคลของ มหาแทนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ